สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการต่อมอเตอร์ปั่นนะเครื่องซักผ้านะผมนี่ปั่นแห้งเนาะนี่แล้วก็มี cap ด้วยนะวิธีการต่อต่อยังไงครับผมบางทีมันเจอไหมนะแล้วก็ cap ก็พังแบบนี้นะ เราจะมีวิธีการต่อต่อยังไง มาดูกันครับผมง่ายๆนะ cap เราไปซื้อมานะผมแต่เราเอาของเก่าไปเทียบด้วยนะว่า กี่ไมโครนะผมมันมีสองอย่างนะครับ มอเตอร์ปั่นแห้งกับมอเตอร์ซักนะผมนะนี่ ไมโครที่ ที่สูงนะสิบสี่ไมโครตัวเนี้ยเห็นไหมเขียนตรงเนี้ยนี่เป็นมอเตอร์ซักนะครับผมเพราะมอเตอร์ซักมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาใช่ไหมครับผมนะ มอเตอร์ปั่นนะปั่นแห้งเนี่ยแค่สี่ไมโครนะตัวนี้นะแล้วเราดูด้วยว่า เราต่อสายไหนนะมันเขียนบอกไว้นะสี่ไมโครเนี่ย มอเตอร์ปั่นแห้งตัวเนี้ยนะต่อเป็นสี yellow นะสีเหลืองนะผมนะนี่ตัวนี้นะแล้วก็ สิบสี่ไมโครเนี่ยเป็นสี ดำนะผมนะนี่สำหรับเครื่อง ซักนะตัวนี้มอเตอร์ซัก อันนี้มอเตอร์ปั่นปั่นแห้งนะตัวนี้นะต่อให้ถูกนะครับมันจะแยกช่องระหว่างเลยบางบางบาง อันมันจะมีแต้มสีไว้นะผมแต่อันนี้ผมซื้อแบบนี้มานะผมทีนี้มอเตอร์ปั่นแห้งน่ะมันมีสาม สามสายแบบเนี้ยเราจะรู้ยังไงว่าเอ๊ะช่างแขกมันจะต่อแบบไหนดี มันจะถูกต้องนะครับผมนะ บางทีเราไม่มีเครื่องวัดเราจะทำไงนี่ครับตรงเนี้ยจะมีไดแกรมอยู่นะครับผมตัวนี้เห็นไหมตัวเนี้ยเขียนบอกว่าชัดเจนเลยว่า อ่า yellow นะแล้วก็ red แล้วก็ blue นะครับผมนะ สี yellow กับสี red น่ะคือ เหลืองเหลืองกับแดงน่ะนะ เหลืองกับแดงจะต่อเข้า cap ตัวนี้ต่อเข้า cap เหลืองกับแดงนะผมนะโอ้ยเหลืองกับแดงต่อเข้า cap นะผมแล้วก็สี blue น้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็นสาย neutral ก็ได้หรือจะเป็นสายไฟนะส่วนมากจะเป็นสายสีน้ำตาลเข้าตัวนี้นะครับผมนะนี่ครับ มาดูกัน วิธีการต่อแล้วก็ผมจะเสียบให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ยเนี่ยนี่ผมซื้อมาใหม่ๆนะแล้วก็คิดถึงท่านผู้ชมว่าเออท่านผู้ชมอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ มาต่อให้ท่านผู้ชมดูเลยครับผมนะก่อนอื่นปอกก่อนเรียบร้อย ด้านนี้นะด้านนี้เราไม่ต้องต่อสีดำนะเราต่อสีเหลืองนะสีเหลืองคือ yellow yellow คือสี่ไมโครนะครับ สำหรับเครื่องปั่นแห้งนะครับผมมอเตอร์ปั่นแห้งเนาะนี่ครับ ก็ปอกแล้วผม แต่ช่างแขกไม่ได้ประกอบให้ดูนะแล้วจะต่อให้เฉยๆแล้วผมนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้เราก็ พันเทปพันสายไฟไว้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราจะทดลองให้ท่านผู้ชมดู นะ ผมว่าหลายๆท่านก็อยากเปลี่ยนเองนะผมนะอยากเปลี่ยนอยาก ดูเครื่องซักผ้านะครับว่ามอเตอร์ตัวนี้มัน มันพังแล้วก็ ไม่ต้องซ่อมเพราะว่าตัวเนี้ยมอเตอร์ตัวเนี้ยมัน มันซ่อมยากเพราะว่ามันไม่มีมันมีไม่มีน็อตขันนะครับตัวเนี้ยมันเป็นแบบ มันเป็นคิมเอาเลยฮะเขาเรียกอะไรนะ กดล็อกเลยครับตัวนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวตัวเนี้ยก็ประมาณ แล้วแต่ร้านนะตัวนี้สามร้อยกว่าบาทตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดูบอกสายตัวนี้นะครับ สีเหลือง แล้วสีแดง นะครับ สีเหลืองสีแดงนะครับ สีเหลืองแคปเนี่ยสีเหลืองอย่างละเส้นสีไหนก็ได้นะตัวเนี้ย เอามาเลยสีหนึ่งนะครับ ที่ไหนก็ได้นี่ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พันเทปพันสายไฟไว้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเหลืออีกเส้นหนึ่งนะของแคปนะไอ้สีดำไม่เกี่ยวนะสีดำนี่เป็น มอเตอร์ซักนะไม่เกี่ยวนะนี่เป็นมอเตอร์ปั่นแห้งเนาะเสร็จแล้วนะสีเหลืองของ มอเตอร์ปั่นแห้งก็มาพันรวมกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งพันสายไฟนะครับตัวนี้อย่าเพิ่งพัน เทปพันสายไฟนะครับ ทีนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่ก็ปอก สีน้ำเงินเป็นเป็นไฟเข้านะครับเป็นไฟเข้านะครับ เราก็ มีเปียกอ่าไม่ใช่มีมีปลั๊กเสียบนะครับตัวนี้นะปลั๊กเสียบผมก็จะเอาสีน้ำตาลนะครับ มาพันเข้าสีน้ำเงิน นะครับ หรือจะเอาสีน้ำเงินพันก็ได้ไหมเพราะว่าปลั๊กเสียบเนี่ย อ่ามันจะเสียบมันเป็นกระแสสลับใช่ไหมอ่าเอาตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็พัน นี่สองเส้นนี้มันมาจากปลั๊กไฟนะครับตัวนี้นะเห็นไหม ทีนี้เหลืออีกเส้นหนึ่งสีน้ำตาลเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นไฟก็ได้นะหรือหรืออันนี้เป็น neutral ก็ได้เพราะว่าปลั๊กมันเสียบสลับอยู่แล้วนอกจากเราเข้าเบเกอร์นะครับ ทีนี้เหลืออีก อสี สีเหลืองนะของแคปนะเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ มอ มอเตอร์นะครับเห็นไหมอย่างละเส้น ก็เอาสีสีน้ำตาลนะครับจากไฟเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อท่านจะได้เข้าใจนะครับ มาไล่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่สายมาจากมอเตอร์สามเส้นนะสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ย ไปไปเข้าเป็นไฟก็ได้เป็น neutral ก็ได้นะนี่ตัวนี้นะ เสร็จแล้วสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยให้เราอ่าน ไดแกรมตัวนี้นะครับนะครับ yellow นะครับแล้วก็แดง นี่ครับ เป็นสายของ cap นะครับตัวนี้นะต่อ cap เข้า cap เลยนะครับนี่นะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับสี อีกด้านหนึ่งนะครับ cap cap ที่เราต่อ ต่อคู่กันนะด้านหนึ่งพันก็ได้พันพันเลยครับผมเหลืออีกข้างหนึ่งแล้วก็มาพันเข้าสีน้ำตาลของปลั๊กนะครับผมนะ หรือเบเกอร์ก็ได้เนี่ยแบบนี้เองเห็นไหม พันเทปพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็ครบแค่นี้เองนะครับสีดำไม่ต้องไปยุ่งมันสีดำนี่เป็นมอเตอร์ซักไม่ต้องยุ่งนะครับ เสร็จแล้วผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะผมจะเปิดเข้าเนี่ยนะ ผมจะเสียบเลยครับผม เสียบตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้กดนะครับยังไม่ได้กดนะครับเสร็จแล้วนะผมจะเอา เอาตัวนี้ล็อกไว้นะครับเพราะว่ามันจะดิ้นนะครับตัวนี้ล็อกไว้นะครับนี่ล็อกไว้ตัวนี้แบบนี้ ให้ใกล้ๆนะครับเสร็จแล้วผมจะกดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ใช้ได้ครับผมนะ หรือว่าท่านจะสลับสายยังไงก็ได้สีเหลืองเอา เอาเอาไปเข้า อ่าสองสองสองสายเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะ จะเข้าสีแดงก็ได้นะ สีเหลืองสลับข้างก็ได้ได้หมดนะแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ย อ่าก็ต่อเข้าอ่าสีน้ำเงินของมอเตอร์เนี่ยนะต่อเข้า neutral ก็ได้ลายก็ได้แล้วก็เอาเอาลายก็ได้ neutral ก็ได้มาพันเข้าสีเหลืองอีกเส้นหนึ่งของของ cap แค่นี้เองอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับผมก็ไม่ได้ยากครับผมสำหรับพ่อบ้านที่จะ ซื้อมามอเตอร์นะของเครื่องซักผ้าปั่นแห้งมาต่อเองนะผมนะนี่ครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่ซื้อมอเตอร์ปั่นแห้งมามาต่อเองแต่ไม่รู้จักวิธีการต่อก็เข้ามาดูคลิปของช่างแขกได้นะผมไม่ได้ยากครับถ้าเรารู้ วิธีการต่อนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดหัวใจช่างแขกนะครับสวัสดีครับผม